สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาควายเช่นเคยนะครับ ฝูงนี้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีแต่แม่สวยๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวจะพาชมแล้ววันนี้ก็มีเปิดหนุ่มหล่อตัวหนึ่งนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อ่า ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับท่านที่อยู่ในเขตนครสวรรค์นะครับอุทัยธานีนะครับ อ่าสนใจถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ถ่ายให้ฟรีนะครับผม <coughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
อ่ารบกวนแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ผมสายันนาคสิงห์
อยู่ที่หมู่อะไรครับ
อยู่หมู่เก้า ดอนยาวบ้านดอนยาวตำบลหนองน้ำมัวครับ
ตำบลหนองนมวัว
อำเภอลาดยาว
อำเภอลาดยาวเนาะนครสวรรค์นะครับ
จัง นครสวรรค์ครับ
วันนี้ จะพาชม จะเปิดราคาตัวนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยหนุ่มหล่อเนี่ย
ชื่อเจ้าดอนครับ
ชื่อเจ้าดอนนะครับ
ครับ
ส่วนสูง ส่วนสูงวัดได้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับสี่สิบห้านะครับรับประกันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับณตอนนี้ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามขวบครับ
อายุสามขวบนะครับ
สามปี
โอ้โห ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับ เราไหนครับเนี่ยเรากอ
ผมก็ไม่รู้ว่าเราไหน
อืมตอนตอนตอนซื้อมาซื้อมา
ซื้อมาซื้อตะกอมาครับ
ตะกอมาซื้อมาตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุได้ ขวบห้าเดือนครับ
อ๋อขวบห้าเดือนซื้อมานะครับซื้อมาจากไหน
ฝา ซื้อมาจากอุทัยครับ
อุทัยธานีนะอำเภออะไรครับ
อำเภอทับทันครับ
อำเภอทับทันนะครับซื้อมาจาก อ่าอำเภอทับทันเป็นเหล่าอุทัยนะครับ อ่า ตอนที่อายุ หนึ่งขวบกับห้าเดือนนะครับ ตอนนี้อายุสามปีแล้ว บอกราคาไว้เท่าไหร่ครับ
บอกไว้สิบสองครับ
บอกไว้ที่สิบสองนะครับท่านผู้ชมครับ
วันสอง
อืม ปันสองนะครับ มีตาแต้มนะครับมีแก้มจ้ำแล้วก็มีอ่อง
ครบหมดครับ
มีอ่องสองอ่องนะครับแข้งขา เออแข้งขาสวยครับ มีถุงเท้า อ่า สีขาวชัดเจนครับ คอใหญ่ ตอนนี้คุมฝูงอยู่ที่ฝูงนี้นะครับ ให้ลูกแล้วกี่ตัวครับที่ที่เกิดมาแล้วเนี่ยครับ
ให้ลูกแล้ว ห้าหกเจ็ดตัวแล้วครับ
ที่เกิดมาแล้วนะ
ครับ
แล้วอยู่ในท้องกี่แม่ตอนนี้
ในท้องยังเหลืออีกสามแม่ครับ
อ่าอยู่ในท้องอีกสามแม่แล้วครับโอ้โหเจ้าดอนนี่
ดอนลูกดก
ดอนลูกดกจริงๆนะครับ <laughs> แข้งขาดีจริงๆครับเดี๋ยว ดู ท้าย
ถอย ถอย
หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหตัวนี้ เป็นพ่อคุมฝูงได้ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ขนหางใหญ่นะครับ ขนหางใหญ่ท้ายกว้าง หางค่อนข้างยาวครับลงมาเลยข้อ นะครับแล้วก็ลักษณะไข่ดีครับ ไข่คู่กันเสมอนะครับ ทำพ่อคุมฝูงได้ น่าจะเป็นพ่อคุมฝูงที่มีลักษณะดีตัวหนึ่งนะครับ ปีนี้อายุสามขวบแล้วนะครับส่วนสูงเนี่ย เจ้าของบอกว่าถ้าห้าหกปีไปแล้วนี่น่าจะทะลุร้อยห้าสิบแน่นอน นะครับส่วนสูง บอกราคาไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์แปดสี่ แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหกห้าห้าครับ
ครับลุง ลุงสายันนะครับ
สาย สายัน
อ่า ท่านที่จะมาชมนะครับ อ่า หมู่ที่เท่าไหร่นะ
หมู่ที่เก้าบ้านดอนยาว
หมู่ที่เก้านะครับบ้านดอนยาวนะครับตำบล
หนองน้ำมัว
หนองนมวัวนะครับอำเภอลาดยาว
จังหวัดนครสวรรค์
จังหวัด นครสวรรค์นะครับ แข้งขาดีครับแข้งขาดี ชื่อเจ้าดอนนะครับ เจ้าดอนลูกดก <laughs> อายุสามปีครับ อ่าท่าน อ่าที่เลี้ยง เลี้ยงควายที่ยังไม่มี พ่อคุมฝูงนะครับสนใจก็มา ติดต่อนะครับเหตุที่ต้อง อ่า ขยับขยายเจ้าดอนออกเนี่ยก็คือ ลูกเขาเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ลูกเยอะแล้วที่ออกมาก็เยอะนะครับ ก็เลยเดี๋ยวพ่อจะไปทับลูกจะวนไปวนมานะครับก็เลยจะต้องอ่าน อ่านออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชม ทางนู้นไปเราไปแม่นี้ก่อนเนาะแม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่แก้ว
แม่แก้วนะครับวัดส่วนสูงเมื่อกี้ได้ร้อยสามสิบห้านะครับแม่นี้ มีท้องไหมอยู่อยู่อยู่ในท้อง
ท้องครับท้องครับท้องหนึ่งเดือน
ท้องตัวไหนครับ
ท้อง ลูกของไอ้ บิ๊กอุทัยอ่ะ
ลูกบิ๊กอุทัยคือคือพ่อที่ทับเนี่ยเป็นลูกบิ๊กอุทัย
ครับลูกของ
อยู่ในท้องถ้าถ้าถ้าติดก็คือเป็นหลานบิ๊กอุทัยเนาะ
ลูกของบิ๊ก ครับ
นะครับอยู่ในท้องเนี่ยเป็นหลานบิ๊กอุทัยพ่อที่มาทับนี่สูงไหม
สูงร้อยห้าสิบ สี่ครับ
สูงร้อยห้าสิบสี่นะครับอายุเท่าไหร่
อายุอายุหกปีครับ
ประมาณ อายุหกปีนะครับอืม นี่คือชื่อแม่แม่แม่แก้วนะ
แม่แก้วแม่แก้ว
แม่แก้วนะครับ แล้วแม่นี้ล่ะ
แม่พลอย
แม่พลอยนะครับ แม่พลอยนี่อ่าส่วนสูงร้อยสามสิบสามนะครับ แม่นี้นะครับ
ครับ
ร้อยสามสิบสามตอนตอนนี้ก็ท้องอยู่ไหม
ท้องครับ
ท้องเจ้าดอนใช่ไหมเจ้าดอน
ครับท้องเจ้าดอดครับ
ทับไว้นะครับ
ครับ
โอ้โหแม่พลอยสูงร้อยสามสิบสามนะครับ เป็นเป็นท้องแรกเนาะ
ครับ
ท้องแรกนะครับ เอาละแล้วแล้วแม่นี้ล่ะ
นี่ตัวผู้
อ๋ออันนี้อันนี้ตัวผู้เนาะ
ตะปอ ครับ
ไปเราไปแม่นู้นกัน
ถ่ายถ่ายลูกเจ้าดอนนะตัวเมีย
โอ้นี่นะ
ครับลูกเจ้าดอนนั่นนะ
นี่แหละครับลูกเจ้าดอนเกิดมาแล้วอายุเท่าไหร่นะ
ครับ อายุได้สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วนะครับ เป็นลูกของแม่นั้น
ครับแม่แหวน
ไปไปดูแม่แหวน
แม่แหวน
แม่แหวนนี่ให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ให้ลูกสองตัวแล้วครับ
สองตัวนะตัวนี้เป็นตัวที่สองใช่ไหม
ตัวที่สองครับ
อ๋ออยู่ในท้อง
ท้องนี่ทับก็เจ้าดอนติดไปแล้ว
ทับเจ้าดอนติดไปแล้วนะครับ
ติดไปแล้ว
โอ้โห นี่ อยู่ในท้องตัวที่สามนะครับ
ครับ
ในท้องตัวที่สาม ส่วนสูงของแม่อะไรนะเนี่ยแม่
แม่แหวน
แม่แหวนนะครับร้อยสามแปดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สูงร้อยสามสิบแปด แล้วแม่นู้น ชื่ออะไรนะ
แม่ซับ
แม่ซับนะครับแม่ซับเนี่ยสูงร้อยสาม สาม สามสิบอัพนะครับแม่เนี้ย สูงร้อยสามสิบอัพท้องอยู่ไหม
ลูกอ่อนยังไม่ยังไม่ท้องครับ
อ๋อเพิ่งออกได้กี่วันครับ
ออกได้ ได้เดือนนึงแล้วครับ
ออกได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับยังไม่ขึ้นสัตว์ท้องว่างอยู่นะครับ นี่คือแม่แม่ซับนะครับนี่คือแม่ซับ
ครับ
อ่า แล้วนี่คือนางเป็นเพศอะไรนะ
เพศเมีย
เพศเมียนะครับอายุ
อายุสิบสี่เดือน
อายุสิบสี่เดือนนะครับแม่นี้เนาะ อ่ะเราไปแม่ข้างบนนี้เลย แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่เพชร
แม่นี้ชื่อแม่เพชรนะครับ แม่เพชรมีส่วนสูงที่ร้อยสามสิบสามนะครับ โอ้แม่นี่สวย
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นอนอยู่นี่นะ
ครับ
นี่นะครับแม่เพชรสูงร้อยสามสิบสามนะครับนี่ท้องมีไหมครับ
ท้องครับท้องเจ้าดอน
ท้องเจ้าดอนจัดไว้อีกแล้ว
ครับ
<laughs> ไปไปที่แม่นี้แม่นี้นอนอยู่นี่ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่สร้อย
แม่สร้อยนะครับ แม่สร้อยนี่ส่วนสูงร้อยสามสิบนะครับ อ่ะลูกที่หนู โอ้โหลูกเป็นเพศอะไรครับเนี่ย
ลูกตัวนู้นนี่ลูกของแม่เพิ่ม
อ๋อ
ไปลูก ไม่ค่อยลุกลุก
แม่สร้อย
เฮ้ยลุกให้เขาถ่ายก่อนลุกเฮ้ย ลุก เฮ้ย
<laughs>
ลุกยิ่งกว่าหัวอีกเฮ้ยลุก
อันนี้ อ่าลุกแล้วนะครับ โอ้โหนี่แม่สร้อยนะครับส่วนสูงที่ร้อยสามสิบนะครับ
ท้อง
ท้องอยู่กี่เดือนครับเนี่ย
ท้อง แปดเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้ท้องแก่แล้วเนี่ยท้องเจ้าดอนนี่ใช่ไหม
แก่แล้ว ครับ
นี่ นี่แหละครับท้องเจ้าดอนอยู่นะครับ ชื่อแม่แม่สร้อยนะครับ
แม่ต้อย เพิ่ม
อ่า แล้วแม่นี่ชื่ออะไรนะ
แม่เพิ่ม
แม่เพิ่ม แม่เพิ่มเนี่ยส่วนสูงที่ร้อยสามสิบสามนะครับ เออร้อยสามสิบสามแม่เนี่ย ท้องอยู่ไหม
ท้องแล้วครับท้องได้เดือนกว่าๆครับ
เออเจ้าดอนอีกแล้ว
เจ้าดอนครับ
นี่แหละครับ เจ้าของก็เลยบอกว่า ก็ต้องอ่านเจ้าดอนออกนะครับเพราะว่าลูกทั้งหมดอยู่ในท้องเนี่ยใช่หมดเลย
แล้วเนี่ยลูกทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ อันนี้ก็ใช่นะ
ครับ
อันนี้ชื่อแม่เพิ่มเนาะ
ครับ
แม่เพิ่มอันนี้ชื่อแม่อะไรนะ
นี่นี่ก็ใช่เนี่ย
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมลูก
เนี่ยลูกสาวตัวตัวแรก
ลูกเจ้าดอน
เออตัวแรก
นั่น
เจ้าดอนได้สิบแปดเดือนมันทับติดแล้ว
<laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมครับอันนี้ชื่อแม่อะไรนะ
แม่สร้อยเนี่ยแม่ลูก
แม่สร้อยนะครับ แม่นั้นชื่อ
แม่เพิ่ม
แม่เพิ่มนะครับ แม่นี้ก็อันนั้นก็แม่พลอยนะครับ
แม่พลอย
นี่แม่แก้ว
ครับ
โอ้โหเยอะครับท่านผู้ชมเยอะมากเลย เออถ้า สนใจยังไงก็โทรเข้ามาต่อรองราคานะครับสำหรับเจ้าดอนนะครับเปิดไปที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาท เอาละครับท่านผู้ชมครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ